ส่องเลยใครบ้างดาราคนดังที่ถูกเชิญร่วมงานวิวาห์หวาน หมากคิม งานจอบอแต่ภาพยังไม่จบทยอยปล่อยออกมาให้ชมกันรัวๆสำหรับบรรยากาศวิวาห์หวานของคู่รักซุปตาน้อยสี หมากปริญและคิมเบอร์ลี่ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 14 กันยายน 2566 ที่เลคโคโมประเทศอิตาลี เป็นอีกหนึ่งงานเล็กๆที่สุดแสนโรแมนติกอบอวลไปด้วยรอยยิ้มความสุขของบ่าวสาว และเหล่าแขกคนสนิทที่มาร่วมเป็นสักขีพยานรักแม้ว่าจะจัดเล็กเชิญแค่คนสนิท แต่เหล่าดาราคนดังที่บินไปงานนี้ก็ไม่น้อยเช่กัน อาทิ ยาย่าอุรัสยา ณเดชน์คูกิมิยะ มากกี้ราศี ป๊อกภัสสรกร เนยโชติกา ท็อปณัฐเศรษฐ์ โอปอปานหทัย โบเบญจวรรณ เจมมา พายรินรดาทางทีมงานที่นี่ก็ขอแสดงความยินดีกับบ่าวสาวป้ายแดงด้วยอีกครั้ง และรอลุ้นข่าวดีทายาทอยู่นะคะ